สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ ก่อนจะไปรับชมครับ ฉบับใหม่ มาเบิ่งฉบับเก่าครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับ งวดที่แล้วครับ เก้ามาครับ เด่นหนึ่งกับเก้าครับสำหรับเซียนพันธุ์แท้ ขุนคลังครับ แปดมาล่างครับสองมาบนครับ มาถึงสองตัวเลยครับ ลุยข่าง ลุยหน้ามาแปดครับ น่าติดตามครับ ขุนคลัง คุณพระช่วยครับสี่มาล่างครับหกไปหลักร้อยครับ แรงจริงบ่แมนแรงเชียร์ครับ มาได้ครับสองตัวสี่แปด สองไปบนครับ เลขเด่นครับ น่าจับตามองครับ เทพบัญชามาสี่แปดครับ โดยเฉพาะสองตัวนี้เด้อครับ ส่วนมากจะมาล่างครับบ่บนกับล่างแต่ล่างนี่พลาดบ่ได้ครับ เขาติดต่อยาวครับสำหรับเทพบัญชา เพชรบางกรวยมาเก้ากับสี่ครับสำหรับเพชรบางกรวยเก้าสองครับ มังกรเมไลครับ มีเก้ากับสองครับ มาถึงสองเลยครับนี่ มีสองครับกับเก้าครับ มาตามนัดให้ซี่ครับ มาซี่ มาเบิ่งเจ้าแม่ตะเคียนทองครับเลขเด่น มีหกมีสี่มีสองครับหกมาหลักร้อย สองมาหลักสิบครับสี่ไปล่างครับหลักสิบ ถือว่าแม่นนะครับเลขเด่นแม่ตะเคียนทอง ใส่ได้ครับ สำหรับนางฟ้าครับสี่ มาล่างครับสองไปบนครับสำหรับนางฟ้า กับดินครับ เลขศิลามณีหกมาครับมาหลักร้อย มาเบิ่งฉบับใหม่ครับสำหรับฉบับใหม่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ มีสี่กับหกครับสี่สองสี่ห้าหกสองหกห้าครับสำหรับ เซียนพันธุ์แท้ครับ คุณพระช่วยครับมีศูนย์มีสองมีห้ามีแปดมีเก้าครับสำหรับคุณพระช่วยครับ เลขเด็ดราชาชั้นดำครับ มีสี่มีสามมีแปดมีหกครับงวดนี้ สำหรับกุมารทองครับเด่นสอง สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด แปด สองเก้าครับงวดที่แล้วก็ถือว่ามาครับงวดที่แล้วกุมารทองให้เก้ามาครับ จับแม่นๆครับขุนข้างกับแรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์ครับมีศูนย์มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้าครับสำหรับแรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์ ส้นที่ศูนย์ครับ ขาดบนขาดล่างบ่ได้เด้อครับนี่ต้องมีให้เห็นครับขุนข้างถือว่าแม่นครับเลขสี่โต โดยเฉพาะสองกับศูนย์ครับงวดนี้ น่ารุ่นน่าติดตามครับสองสอง สองสี่ สองศูนย์ สองแปดนี่จะเป็นมาคู่กันครับแปดศูนย์ งวดที่แล้วมาคู่นะครับถ้ามาคู่จะมาบ่อยนะครับต้องมาอีกนะครับ สองเก้าครับนี่งวด หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งวดนี้ศูนย์แปด มังกรยกครับมีสี่กับเก้าครับสำหรับมังกรยก อาจารย์เทพบัญชาครับโดยเฉพาะเลขล่างเลยครับงวดนี้มีเจ็ดกับสองครับน่าลุ้นน่าติดตามครับสองแปด สองหนึ่ง สองเก้าครับ ส่วนเจ็ดมีสามเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดครับเทพบัญชาถือว่าใส่ได้ใส่ดีครับ เพชรบางกวยครับมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีเก้าครับงวดนี้สำหรับเพชรบางกวย เด่นสุดคือแปดครับ รองหนึ่งกับเก้าครับสำหรับเพชรบางกวยครับ มังกรเมลัยครับสำหรับมังกรเมลัยธันวาแรงจัดครับมีสามกับหกครับ ระวังพลิกมีหนึ่งกับแปดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ให้เอาไปจับใส่แม่นๆครับสำหรับมังกรเมลัย มีสามมีหกมีหนึ่งมีแปดครับสำหรับมังกรเมลัย เซียนมาตามนัดให้ศูนย์ครับเซียนมาตามนัดมาเบิงครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับเด่นมีสี่มีแปดมีเจ็ดมีศูนย์ครับ มองลึกๆมองไกลๆครับ ชนกันที่แปดชนกันที่สี่ชนกันที่ศูนย์ครับกับขุนข้าง ของเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ โป่งปิดบัญชีครับมีเก้าส่วนศิลามณีครับศิลามณีมีสามกับหนึ่งเด้อครับ มาเบิ่งนางฟ้าครับให้หกมาครับงวดนี้สำหรับดินมีหาครับสำหรับนางฟ้า เลขท้ายสองตัวครับมีสามมีหกมีเจ็ดมีแปดครับสำหรับเลขท้ายสองตัวครับหลักหน่วยมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดครับ นารุ่นนาติดตามครับสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ เด่นๆก็คงจะเป็นสี่กับศูนย์ครับ ชนกันครับ มีสี่กับศูนย์ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองชนกันกับขุนข้างครับ สำหรับเทพบัญชาครับมีสองครับชนกันที่ขุนข้างครับจะเป็นสองอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองสอง สองแปด สองศูนย์ได้เด้อครับ เทพบัญชาครับเจ็ดมีห้าเจ็ดหกเจ็ด จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดได้ครับนี่ก็ส้นครับ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับคุณพระช่วยก็ถือว่าแม่นใส่ได้นะครับเลขเด่น โดยเฉพาะสามตัวนี้ครับมีสองมีห้ามีแปดมีเก้ามีศูนย์ สองห้าแปดครับที่จะมาจับใส่กับลุยหนากับลุยขางครับ ขาดบ่ได้สี่ตัวย้ำอีกเทื่อนึงครับสำหรับคุณข้าง เลขแม่นๆเลขดังๆครับ แรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์นี่ก็พลาดบ่ได้เด้อครับ งวดที่แล้วก็มา ซัมมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์ นี่ครับแรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ให้สองให้หกให้สี่ให้แปดมาสี่แปด สองก็ไปบนครับก็ถือว่าแม่นครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับมีหนึ่งกับห้า มีศูนย์กับเจ็ดครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เทพบัญชาครับมีเจ็ดกับสอง จับใส่แม่นๆจับใส่ตรงๆครับ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับเลขเด่นเอามาจับใส่กันครับเจ้าแม่ตะเคียนทองมีสี่มีแปดมีเจ็ดมีศูนย์ครับ มังกรเมลัยมีสามมีหกมีหนึ่งมีแปดครับ ถ้าพี่เพี้ยวก็คงจะเป็นสี่ตัวนะครับจับใส่กันโดดศูนย์แปด สองสี่ สองสองครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มาติดตามมาให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขสุขสวัสดีครับ